ด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio โอเคนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Sushi Factory Tycoon โอเคนะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลย EP นี้นะครับเป็น EP ที่2นะครับ เราจะมาทำร้านซูชิสุด epic กัน ครับเข้าเกมนะครับ ตึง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  นี่ครับเข้าเกมมานะครับ Upgrading Roblox นะครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ เรามากด play เกมกันเลย โอเคนะครับ เรากด play เกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นะครับ เอ้ย Nobody's Tycoon เนี่ยครับผมเป็น skin ใหม่นะครับ นี่ skin ใหม่ รอกันนะครับ นี่ครับ อันนี้มันอีกข้างหนึ่งมันใส่ไม่ได้นะครับ เลยเอาไว้แค่นี้ครับ นะครับ ลงไปที่ Tycoon ปุ๊บ โหลดเกม นะครับ นี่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  มาครับ เรามีเงินอยู่ 10,000นะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อต้นไม้ นี่ซื้ออีกอันหนึ่ง อ๋ออะไรเนี่ย อ๋อ fire stand นึกว่าต้นไม้ปะโถ อุ้ยนี่มันคือของต่างๆ ว่าแต่สิ่งนี้มันคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันคือของที่หล่นน่ะไม่นะ ฉันเสียดายของจังเลย ต่อไปนะครับ ยานพาหนะครับ ปรับ ปาครับ ต่อไปเราเข้าไปข้างในกันเลย ปั๊บ มีอะไรให้ซื้ออีกไหม ไม่น่ามีแล้ว โอเคนะครับ เราจะมาซื้ออันนี้นะครับปึ๊บ เฮ้ย อ๋อ เป็นโครง ต่อไปนะครับ เป็นโต๊ะครับ ปั๊บ เก้าอี้ด้วย ว้าเท่นะครับ มันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ โอเค ต่อไป 1,800 นะครับ ปั๊บ โอเค แน่ได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ รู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  นะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปต้อนรับลูกค้ากันแล้วกันนะครับ ออโลครับ เอาไปครับ เฮ้ย ขี่เจ้าตัวนูบมา Find the seat ไปนั่งข้างบนเลย จะกินอะไรอะโวคาโดเอาไป มีเงินอยู่ 1,200 ซื้ออันนี้ 1,400 ละ โอเค ซื้อไป เฮ้ย มี soy sauce อ๋อ coffee เหรอ ปั๊บ อีกอันหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ ไปครับ ป๊อปปี้ครับ เดี๋ยวครับปิดเพลงก่อนครับ เพลงน่าจะดังเกิน ปิดไปเลย โอเคนะครับ เรามีเงินอยู่ 1,300 นะครับ ไปซื้อนี่เลย วาซาบินะครับ โอ้ย ลูกค้าหมดละ เฮ้ย ลูกค้าหมด เอา แล้วคนนี้เป็นไรเนี่ย มาติดบั๊กหน้านี่เฉยเลย มีเงินอยู่ 1,000 อะโวคาโดโลเอาไป มีน้ำจิ้มด้วย เอเปกจะมัดเลย นี่คลิกไปครับ กินอะไรอีกไหม นั่งคู่กันไปเลย อะโวคาโดโล โอเค มันอยู่ 2,000 แล้วครับ วาซาบิได้เลย เอาไป โอเคครับเขา 2,400 แล้ว ไปเลย มา ต่อไปก็หลังคา ออโล เอาไป coffee ได้เลย เอากาแฟใช่ไหม เดี๋ยวหยิบให้เลย ตอนนี้ ปั๊บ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  โอเค ได้ละ คลิก คลิกแล้ว โอเค แล้วก็เอากาแฟไปให้ ชแวบ ต่อไป เอา อะโวคาโดโรล ใส่เข้าไปครับท่านผู้ชม เอ้ย กดคลิกละ โอเคครับ ต่อไปเรามีเงิน 1,900 เฮ้ย เอามามันดูแหลกๆ 2,400 ละ อ๋อ ซอยซอสได้เลย วาซาบิ ไปหยิบเองสิ ฮะ แบบ โอเค เฮ้ย ทำไมกดคลิกไม่ได้นะ โอเค ได้มาละ วาซาบิ แป๊บนึง เดี๋ยวเอาซอยซอสให้อีกคนนึงก่อน โอเค ต่อไปวาซาบิเนาะ วาซาบิ วาซาบิ หยิบ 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 หยิบวาซาบิมานี่ เฮ้ย ทำไมหยิบวาซาบิไม่ได้อ่ะ เกมสุดแหลก ไม่นะ ทำไมเกมมาถึงแหลกซะขนาดนี้ แล้วเราจะหยิบวาซาบิมายังไง เพื่อนเราหยิบให้นายไม่ได้แล้วนะ โอเค ได้ละ โอเค ได้แล้ว หยิบไปแล้วก็ใส่ปาก โอเค โอ้โห เกม แหลก โอเค กว่าจะกดได้เนี่ย โอ้ย เนาะ มีเงินอยู่ 1,800 แต่ไม่พอแหลกไปซื้ออะไรไม่รู้ด้วยเนี่ย ซื้อดอกไม้ไป แล้วไปติดบั๊กอะไรตรงไหนเนี่ย ปั๊บ โอเคครับ ไฟแอซิดไปเลย โอเคนะครับ มีเงินอยู่ 3,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มีเงินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อรัวๆกันเลยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่แลกนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีตังค์ทั้งหมด 12,115 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาไปซื้อชั้นต่อไปกันเลยนะครับ ไปซื้อหลังคานะครับ คอมฟี่ได้เลย โอเคครับ นี่ซื้อที่ตกแต่งแบบนี้นะครับ ต่อไปซื้อ ดราก้อนซัตโจ อ๋อ รูปปั้น ต่อไปก็ซื้อบันได เฮ้ย บันได นี่มันบันไดสุดอีพิก เย้ เสร็จแล้วเหรอเนี่ย Magnetic Furniture ได้เลย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ไปเดี๋ยวซื้อไปหาเลย เดี๋ยวเราต้องมาซื้ออันนี้ต่อนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวหมดแล้ว นี่คือจบหมดแล้ว What จบหมดแล้วเหรอ เหมือนจะเห็นเรือนะครับ นี่ครับ เรือตรงนี้มันน่าจะสามารถไปเกาะตรงนู้นได้นะครับ แต่มันต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่าง น่าจะ 50 คน เดี๋ยว ทูน่าไรซ์บอล 41 คนแล้วนะครับ ต้องเป็น 50 คนนะครับ เรารอก่อนนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนะครับ ครับ กินไป อ้าว ไปแล้วคนหนึ่ง ได้เลยกาแฟใช่ไหม มา มาเลย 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 เอากาแฟไป ออโรได้เลย มีคนมาไหมเนี่ย อ๋อ นี่มันคนเหมือนกันน่ะ อ้าว อีกคนนึงหายไปละ เขาน่าจะอยู่ขวาข้างล่างนะครับ ออโรจัดไป 43 คนแล้วครับจังหวะนี้ สามารถดูตรงนี้นะครับ แล้วเงินเราก็มี 9,800 ครับ เดี๋ยวเราจะสร้างซูชิเพิ่มดีไหมเนี่ย อ่ะ มีแตงกวาด้วย เอาข้าวไป เอาแตงกวาไป ไม่ได้หรอ โอ้ งั้นเอาใหม่ เอาโนริ แตงกวา ข้าว อ่ะ แตงกวา แตงกวา2ชั้น แล้วก็แซลมอน ทูน่า เอาเขาเรียกว่า ไม่ได้ละ ม้วนเลย วูบ มา ปั๊บ มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย อันนี้เหรอเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ อาคริสตาน โร เนี่ยครับ ตามนั้นแหละครับ คลิกมี คลิกละ ซอส อีกคนหนึ่ง coffee เอา coffee ก่อน อาริสการ soy sauce เนาะ เอา coffee ไป เอา soy sauce ไป นี่ครับ ออโรนะครับ ต้องกินคู่กับโชยุนะครับ อร่อยเลยครับ นี่ก็คือ soy sauce นะครับ เฮ้ย 45 คนแล้วครับท่านผู้ชมดูสิครับ กับเงินอีก 14,000 วู้ฮู้ คลิกมี ไฟเดอะซีด ดูสิได้เท่าไหร่ละ อันนี้ได้3อัน ขอได้9 budget to complete the game Rate of delicious sushi แล้วแต่ละอันมันได้มายังไงยังไม่รู้เลย มีอันหนึ่งที่ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาเอากาแฟไป ต่อไปก็ออโรครับ จัดไปครับ ต่อไปก็ไม่มีใครเอาอะไรละ 46 คนแล้วครับจังหวะนี้ 47 แล้ว น่า คนนี้ก็จะเป็น 48 แล้วเป็นคนนี้ 48 เลย โอเค คนนี้ต้องอ่านอะไรไหม วาซาบิ โอเคครับ กดเข้าไปครับ อ้าว เอาวาซาบิไป ขอให้อร่อยนะครับ เฮ้ย คนที่ 49 ซอย ซีอิ๊ว เอ้ย ไม่ใช่ โชยุ เอาโชยุไป ปั๊บ ทูน่า rice ball ปั๊บ เฮ้ย 49 คนแล้ว คนที่ 50 ว้าว มา จะเอาอะไรครับ ทูน่า rice ball จัดไปครับ รีบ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 ได้ 50 คนแล้วนะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้นะครับ กับเงินอีก 19,000 นะครับ กดหนึ่งไปแล้ว ต้องการอะไรอีกไหม ยังไม่ต้องคลิกนะครับ จะไปที่อื่นก่อน แล้วต้องการอะไรอีก โอ้ ช่วงนี้โควิด-19 ใส่แมสขณะกินด้วย โอ้คนเดิมเลย แป๊บนึง ขอไปขึ้นเรือก่อน นี่ครับ อันสมมติ 50 คนนะครับ ปึ๊บ ว้าว อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนจะได้เป็น bandage มานะครับ bandage โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ว่ายกลับไปได้ไหมเนี่ย ถ้าว่ายกลับไปได้นี่ไม่จำเป็นต้องทำงั้นก็ได้ เออ ดีนะ อ้าว อ้าว เอาเฮ้ย เดี๋ยว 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 ความจริงเราก็ไม่ต้องถึง 50 คนก็ได้ท่านผู้ชม มันขึ้นได้เลย หรือเปล่า หรือว่าเฉพาะเรา ไม่รู้นะครับ แต่ มันขึ้นได้อะ โอ้โห แอปแปก ก็น่าจะจบแล้ว สำหรับ อันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องทำอันนี้ให้ครบนะครับ แต่คงไม่จำเป็นละ ครับโหเรียงเรียกสวยนะครับ 1 2 3 โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วู้ฮู้